สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีก็จะมาแชร์การทำ ผัดเปรี้ยวหวานปลาทูน่านะคะ อันนี้น้าหมีก็จะซื้อปลาทูน่าที่เป็นแช่แข็งอะค่ะ มาจากเนี่ย Stop and Shop แล้วก็ก็มีมะเขือเทศนะคะ หั่น พริกหวาน ข้าวโพดอ่อนเห็ด แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็หัวหอมกระเทียม เราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องทอดปลานะคะ เพราะจะได้ไม่มีกลิ่นคาว ทอดปลาให้สุกก่อน ปลาทูน่านี้ก็ดีอย่างนะคะ เนื้อมันจะไม่เละ ก็ทอดไปอีกสักประมาณ ก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมัน ก็ ใส่กระเทียมลงผัดให้หอมค่ะ ก็ใส่พริก ใส่ผักนะคะทั้งหลายแหล่ลงผัด ยกเว้นต้นหอม ต้นหอมกับเอ่ออะไรนะมะเขือ ความจริงต้องมีสับปะรดด้วยเนาะ แต่ว่าน้ำหมีไม่ชอบสับปะ ไม่ชอบกินสับปะรดอะค่ะ มันกินแล้วมันชอบคันลิ้น เกลือ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันชื่อผัดเปรี้ยวหวาน พริกไทยค่ะ น้ำหมี่ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศที่เป็นกระป๋อง มันหมด ก็ใช้อันนี้แทน ใช้ซอสมะเขือเทศแทนกันได้ค่ะ แล้วก็ ใส่มะเขือเทศลงไป ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ
And uh, and
นี้เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ
back in two thousand seventeen, it was discussed and speculated that
แล้วก็ ต้นหอมนะคะ
thousand dollars discounted utility of owned by Christian Center, a Colorado that people that uh, people
เรียบร้อยแล้วค่ะ
because data says we were so little with numbers that part of the process.